แล้วผมสวัสดีเพื่อนๆผู้ติดตามทุกคนด้วยนะครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในเกม Mobile Legends นะครับผมนะใน part ที่ 36 กันแล้วนะครับ ตามสูตรเลยนะครับอันนี้ไม่รู้ว่าจะไปเลนไหน <laughs> โอ้ยได้ไปป่ายแต่มั่งดูทรงถ้าเราไม่รีบเลือกนะฮะอุ้ยไปแล้วพี่ชูไป top lane แน่นอนนะครับวันนี้นะฮะเหลือเลนป่ากับเลน carry อย่างนั้นเหรอยังไงดีซิอันเนี้ยรอบนี้เราขอไป carry บ้างได้ไหมเพราะว่าเดี๋ยวก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยว <laughs> ทำไมตัวที่เราเลือกมันเป็นป่าหมดเลยเหรอเพื่อนต้องไปป่าเหรอป่าจริงอะใช้ไอ้ตัวนี้ป่าได้ไหมอะตัวนี้ผมเล่นไม่เป็นได้ดิชื่ออะไรนะโปโป้และคูป้านะครับนี้นะฮะเดี๋ยวเราเอาโปโป้กับคูป้าคุงนี่ไปป่าได้ไหมเนี่ยนะฮะที่เหลือพวกนายก็แย่งเลนเอาแล้วกันถ้าสรุปแล้วกูก็ต้องไปป่าอยู่ดีนี่หว่า <laughs> แต่รอบนี้เราได้เป็น carry นะตอนนี้อาจจะมีเล่นมั่วไปนิดนึงนะผมนะเพราะว่าไอ้ตัวโปโป้และคูป้าเนี่ยนะฮะเรียกเป็นนูนูได้ไหมเนี่ย <laughs> ไอ้ตัวนี้ผมไม่ค่อยได้หยิบมันเล่นเลยนะครับผมในนี้นะฮะแล้วถ้าให้พูดตามตรงแล้วนี่คือแบบว่าหยิบตัวละครตัวนี้มาเป็นป่าตาแรกด้วยนะฮะเนี่ยฝั่งนู้นเจอใครบ้างเนี่ยเอสมือพี่ชูวาเลนติน่ามอสโคปและอลูกาดโอ้โหอลูกาดกับมอสโคปด้วยว่ะโอ้ฝั่งนู้นแม่งตัวเถื่อนๆเยอะเลยนะครับเนี่ยอันเนี้ยไม่รู้แล้วไปเลนป่าเราละกันนะครับนี่นะฮะไม่ยุ่งกับใครแล้วตอนนี้แล้วก็อย่ามีใครมายุ่งกับเรานะเนี่ยขอร้องโอ้ยจะโดนเวทป่าไหมเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะเขาจะต้องเห็นว่าเราเป็น carry ตัวน้อยๆแน่เลยนะฮะอุ้ยขอบคุณเพื่อน sup อันนี้ที่อุตส่าห์มาช่วยนะครับเดี๋ยวก่อนนะไอ้ stat ข้างล่าง mana นี่คืออะไรอ่ะคืออะไรวะน่ะ ชึบ skill ปาเดี๋ยวก่อนนะฝั่งนู้นตัวเวทมันตัวกายภาพก็เยอะนี่หว่านะฮะแต่ตัวเวทก็เยอะใช่เล่นเหมือนกันแป๊บนึงนะเว้ยตัว sup เราคอยอันนี้ว่าตัว sup ก็คอยเดินนำเราด้วยว่านะฮะนี้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยได้อยู่มั้งอันนี้นะฮะเว้ยแต่เหมือนฝั่งตรงข้ามเขาจะมาแล้วนะครับอันนี้เดี๋ยวก่อนนะต้องไปช่วยก่อนไปช่วยก่อนไปช่วยจริงหรือเปล่านี้ไปช่วยหรือยังไงไปช่วยหรือยังไงซิอันนี้เฮ้ยพี่ชูกระโดดไปนู่นแล้วไอ้แถบนี้มันเห็นบอกว่ามันน่าจะเห็นนะฮะเนี้ยต้องวางแอบในพุ่มเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะงั้นอ่ะ โอ้ยแล้วน้องหมาเราทำไมมันเปราะบางเนี่ย <laughs> ทำไมน้องหมาเรามันเปราะบางจังอะโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะเลนกลางแม่งไล่ตัวเวทฝั่งนู้นโอ้โหไล่จนตายนะครับอันนี้สุดยอดยอดเยี่ยมเดี๋ยวก่อนนะเอสเมอร์ไปช่วยนี่หว่านะฮะเพื่อนถ้าไปทางนั้นเราไปช่วยไม่ได้อะ โอเคถ้าไปทางนี้ช่วยได้หรือเปล่า นี่ชึบชึบทืบทืบตรงนี้สู้ได้อยู่ไหม สู้ได้อยู่ไหมเอ้ยสวยเว้ยเอ้ยเราก็สู้ได้นี่หว่าเว้ยก็ตีแรงอยู่เหมือนกันนะโอ้โหเลนล่างแป๊บนึงนะเลนล่างมีการกระทืบกันเกิดขึ้นนะครับตอนนี้ ผมจะเอาเต่าตัวนี้ทันไหมเนี่ย อ่ะ ไม่รู้อะเราก็คอยทำหน้าที่ของเราไปแล้วกันเรียบร้อยนะฮะผมยังไม่เห็นหน้าพี่อลูกาดป่าฝั่งนู้นเลยอะพี่เขาหายไปไหนวะไม่รู้เดี๋ยวเราฟาร์มก่อน <laughs> ฟาร์มก่อนฟาร์มโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะอุ้ยตัว sup กับตัวเวทเราเล่นดีว่ะอุ้ยผมว่าตัว sup เรานี่แบบว่าน่าจะเป็นงานนะฮะเนี้ย เฮ้ยน้อง sup เข้ามานี้ด้วยอ่ะน้อง sup เข้ามาตี blue ให้เราด้วยนะฮะตี blue เปิด blue ให้เราก่อนเฮ้ยสุดยอดว่ะ support ตัวนี้นั้นเอาเรื่องเฮ้ยอาลูกาดมาแล้วอาลูกาดมาแล้วอาลูกาดโผล่กลางแล้วนะครับอันนี้น่าจะมีการบวกนัวกันแน่นอนเฮ้ยชึบยังไงยังไง ยังไงได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าอันนี้ได้หรือเปล่า ยังไงยังไง slow ไปหนึ่งทีช็อตหนึ่งอันนี้จืบเรียบร้อยได้ต่อไหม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 ได้ต่อหรือเปล่าเฮ้ยสวยนะฮะนี้เยี่ยมยอดสุดๆไปเลยอุ้ยทีมเราเล่นดีว่ะรวมตัวอีกแล้วเหรอเพื่อนพี่ชูแป๊บหนึ่งนะ ulti เราไม่มีอะ <laughs> ulti เราไม่มีเรายังไม่กล้าบวกอะเอสมือฮะไม่มี ulti อะไปไหนหรอวะ เฮ้ยเดี๋ยวพี่อลูกาด อย่านะอย่านะพี่ เฮ้ยแล้วเขามาจริงแล้วเขามาจริงแล้วเขาบวกจริงไงอันเนี้ย เฮ้ยทีมมันเอ๋ยสวยโอ้โหตัวกลางเราก็แม่นซะด้วยนะครับอันนี้ เออเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงมอสโคปมอสโคปยังไงยังไงของมึงยังไงของมึง ตามมันสิเพื่อนตามมันลูกหมา <laughs> เฮ้ยทำไมลูกหมาผมมันซื่อบื้อไงนะเดี๋ยวแย่แล้ว แย่แล้วฮะโอ้ยอุ้ยมึงมากันหมดหมู่บ้านเลยหรือเปล่าอันนี้ถามแค่นั้นแหละโอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> ลูกหมาผมตามมอสโคปแล้วมันเดินเดินหยุดหยุดอะทำไมมันไม่ฉกให้มันสุดๆไปเลยวะ อะไรวะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นกัน โอ้ถ้าเราไม่เสียเวลาไปฆ่ามอสโคปนะถ้าหมาผมมันไม่ <laughs> อย่างน้อยถ้าเกิดว่าเรารีบฆ่าแล้วก็รีบออกไปแล้วอะนะฮะอันนี้แม่ง โอ้แม่งเสียเลยเมื่อกี้เจ้าทีเล็กผมนะฮะอันนี้ ผมอาจจะวางแถบมั่วนิดนึงนะครับอันนี้นะฮะเพราะว่าอย่างนั้นแหละถ้าให้พูดภาษาชาวบ้านแล้วคือไม่ได้เลงนะฮะอันนี้ เฮ้ยเชิบ เฮ้ยมานี่มานี่เจ้าลูกหมาโอ้ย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 เดี๋ยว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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนอลูกาดอยู่นี่เพื่อนเพื่อนเพื่อนครับเพื่อนครับโอ้ยโอเคโอเคได้อยู่นะฮะอันนี้ เดี๋ยวก่อนนะพี่ชูไปไหนแล้ว โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยเรียกกลับมาก่อน <laughs> เรียกลูกหมาเรากลับมาก่อนนะครับวันนี้เดี๋ยวก่อนนะยังไงดียังไงดียังไงดีเรายังไม่มี smite นะครับวันนี้นะยังไม่มี smite ผมยังไม่เอาเต่าแล้วกันนะอันเนี้ยเลือดเราน้อยด้วยตอนนี้ จริงๆ damage เราก็แรงอยู่นะฮะอันเนี้ยแต่ก็ต้องมีแบบว่าพื้นที่หรือโซนให้แบบว่าเราตีฟรีนิดนึงนะครับตอนนี้ตัวละครตัวนี้ก็เก่งนะเนี่ยถ้ามันได้ฟรีแต่จริงๆตัวไหนที่มันได้ฟรีมันก็เก่งหมดแหละ <laughs> ยิ่งเป็น carry ด้วยผมไม่ค่อยได้วาง trap เลยว่ะถ้าเกิดว่าตานี้ไม่ค่อยได้วาง trap ต้องขออภัยนะครับอันนี้เล่นไม่ช่ำจริงเล่นไม่ช่ำเดี๋ยวก่อนนะจะต้องไปโซนแถวๆตรงเต่าแล้วอันเนี้ยต้องมีการโซนกันเกิดขึ้นว่ะอันนี้เอามอสโคปนี้ก่อนไหมล่ะ เฮ้ยชึบไปฉกมันน้องหมาลูก เฮ้ยเหมือนจะได้นะเหมือนจะได้นะเนี่ยเฮ้อเฮ้อเฮ้ออย่าอย่า เฮ้ยช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับนี่แน่โชว์เขาให้ เฮ้ยมอสโคปได้อยู่ปะวะ นี่กัดมันกัดมัน หิวอะไรขนาดนั้นวะ <laughs> หมายถึงเราเนี่ยอยากตัดกำลังมันไปก่อนนะมอสโคปมันตีรัวนะฮะเนี้ยเอาแล้วเต่าเราเสียไปแล้วเหรอ <laughs> น่าจะเสียไปแล้วน่าจะโดนอลูกาดทืบนะครับวันนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่ชู skill ไม่เข้าโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอสมือก็มาโอ้โหตัวโถมเยอะมาก จังหวะนี้ถ้าเกิดว่าเอสมือกับอลูกาดมาด้วยกันเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีผมคอยฟรีนี่น่าจะสู้ยากอยู่นะครับนี้นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราต้องรีบไปแล้วล่ะต้องรีบไปช่วยเพื่อนอันนี้นะ โอ้ยเอสมือมันชาร์จนานมากมันชาร์จนานสุดๆอันนี้ เว้ยเรามานะเรามานะเรามานะ โอ้ยพี่ชูเล่นผมอีกแล้ว <laughs> พี่ชูแม่งเล่นผมอีกแล้วแม่งโอ้โหย โอ้ยยังไงยังไงยังไง มอสโคปนี่แน่เจอทิมซะเรียบร้อยนะฮะนี้เจอหอกพิทักษ์โลกแล้วเข้าไป เฮ้ยอลูกาเนี่ยอลูกาเนี่ยทืบมันทืบมันอยู่ไหนแล้ววะมันอยู่ไหนแล้วอ่ะ นี่เอสเมอร์เอสเมอร์ทืบมันเรียบร้อยนะฮะนี้จัดไปวัยรุ่นเดี๋ยวก่อนนะตอนนี้ผมจำ skill สลับกันแล้วระหว่าง2กับ3เนี่ย เชิบเรียบร้อยคิดว่าไม่เห็นนะเพื่อน <laughs> ถ้าจะเดินมาแอบอะช่วยอย่าเดินผ่านเต่าไอ้ตัวนี้ทีนะฮะมันเห็นนะเพื่อนรู้ไหมคือจะไปแอบมันก็ไม่เนียนแล้วอะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอลูกาเนี่ยอลูกาเนี่ยอลูกาเนี่ยไล่ทืบมันก่อนไล่ทืบมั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 น โดนล้อมแล้วแกโดนล้อมแล้วแกโดนล้อมแล้วแกไม่รอดแน่อลูกา อลูกายังไงเรียบร้อยโอ้โหแม่งอุตส่าห์ล้อมกัน4 5 คนแม่งเอ้ยได้อยู่คนเดียวโอ้โหมอสโคปมันเนียนดันล่างแล้วนะเพื่อนอุ้ยได้ปะเนี่ยแต่พี่ชูไปกันแล้วนะเนี้ยเดี๋ยวผมรีบดันบนด้วยดีกว่านะฮะเนี้ย วางแถบด้วยวางมั่วๆไว้นะฮะเดี๋ยวเขาก็มาเหยียบเองแหละ อ่ะแย่แล้วแย่แล้วครับแย่แล้วครับโดนครับโดนครับคุณผู้ชมนี่โดนเราทืบซะโดนเราทืบซะนี่แน่ อุ้ยเราก็เจาะเข้าอยู่นะเราก็เจาะเข้าอยู่นะเนี้ยถ้าเราเปิด ulti เราก็เจาะเข้าอยู่นะฮะเนี้ยอุ้ยเอาหลอดไหมเพื่อนเอาหลอดไหมรวม โอ้ยแต่เพื่อนเขาเห็นหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เพื่อนเขาจะเห็นหรือเปล่าวะ เฮ้ยเราไม่มีสมัยนะเพื่อนเราไม่มีสมัยเราไม่มีสมัย <laughs> เกือบไปแล้วอ่ะ อุ้ยนี่เอาหมาเราไปเอาหมาเราไปกิน นี่แน่เรียบร้อยนะฮะเอามาป่ะมอสโคปมาหรือเปล่ามาหรือเปล่าถามแค่นั้นแหละตอนนี้เลือดเราน้อยว่ะนะฮะ เชิบโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอสเมอร์มาเอสเมอร์มาโอ้โหเอสเมอร์แม่งชาร์จนานมากอะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเอสเมอร์เปิดเกาะนะฮะเอสเมอร์เปิดเกาะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เข้าไปเล่นไม่ได้ โอ้โหแล้วเลือดเราเหลือแค่นี้เลือดเราเหลือแค่นี้แต่เรายังสู้ครับผมอันนี้นะฮะ โอ้ยโอ้ยเลนบนเลนบนเลนบนอลูกาดอลูกาดอลูกาด เดี๋ยวก่อนนะผมควรจะไปดักหรือไปไหนเดี๋ยววะ เฮ้ยชึบไปน้องหมากัดมันเอ้ยสวยนะฮะโอ้โหตัวเวทเราแม่นมากอะเอาแต่เราได้ฆ่านั้นนะเมื่อกี้ เฮ้ยไอหมอนี่มันผลักผมเฉย แม่งมันไปไหนละมันไปไหนละ มันไปไหนละเอาหมาผมตายเดี๋ยวมา อย่านะ แม่งมอสโคปแม่งปา ulti มาเดี๋ยวก่อนนะดีนะมันไม่ได้ดู map นะครับเมื่อกี้ถ้ามันดูนะเมื่อกี้มันเห็นเลือดผมน้อยผมว่ามันน่าจะมานะโอ้โหเมื่อกี้หมาผมตายแม่งต้องใช้เวลาเรียกหมาเลยเมื่อกี้ <laughs> เกือบไปแล้วไม่มีหมานี่ตัวนี้ทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย ทำอะไรนี่แน่วิตัวนี้มันแรงจังวะ เฮ้ยชึบนี่ทืบทืบทืบ โอ้ยเดี๋ยวโดนผลักอีกแล้วไอ้มอสโคฟนี่แม่งตัวปัญหาสำหรับผมเท ตีบ้านตีบ้านตีบ้านเอ้ยได้เจาะบ้านแล้วเว้ย เดี๋ยวก่อนนะผมไม่มี ulti อะตอนเนี้ยผมกดอะไรไปวะผมกดอะไรไปวะมั่วซั่วไปหมดแป๊บนึงนะ มอสโคฟอยากได้มอสโคฟมากเลยอะเอาไอ้ skill หนึ่งนี่มันเจาะกับบ้านได้ด้วยเหรอเฮ้ยอย่าทำเราอย่ามึงยังไงวะมอสโคฟ1-1ไหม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 1-1หรือเปล่าแม่ง เฮ้ยมันไม่ได้1-1อะดิมันไม่1-1อะดิ โอ้ยรอดได้ยังไงรอดได้ยังไง ไปแล้วกูว่ากลับแล้วว่ามึงจะตีบ้านกันไหมมึงไม่ตีกูแม่งเลยไม่แม่งก็ต้องอยู่อ่ะอยู่ก็ได้นี่อยู่ก็ได้โอเคมันโอเคมันตายแล้วมันตายแล้ว โอเคเขาตายหมดแล้วนะครับเขาตายหมดแล้วฝั่งนู้นนะฮะตอนนี้เหลือไอ้ตัววาเลนติน่าชื่ออะไรนะสักอย่างอ่ะไอ้ตัวเวทฝั่งนู้นนะฮะเหลือคนเดียวเท่านั้นไม่รู้แล้วกูตีบ้านแล้วตอนเนี้ยตีบ้านไม่สนไม่สน <laughs> มั่วซั่วชิหาย <laughs> ตานี้เอาจริงๆค่อนข้างมั่วนะเนี่ยนะฮะตานี้มั่วเอ้ยแต่ว่าต้องยอมรับว่าตัว sup เราอะเซเลน่าเล่นดีนะฮะเขาคอยเดินให้เราคอยเลี้ยงเราด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมจะหาว่าผมโม้นะฮะนี้ผมเล่นไอ้โปโป้และคูป้านี่ไปแค่4เกม <laughs> ตาเมื่อกี้นะว่าเป็นตาที่4นะอันนี้คือ season ทั้งหมดนะครับนี่นะเล่นไปแค่4เกมเองนะอันเนี้ยนะฮะถ้าเกิดว่าเล่นผิดถูกยังไง skill มั่วไปยังไงก็ต้องขออภัยนะครับวันนี้นะเล่นไม่เป็นจริงๆนะครับนะตัวไหนที่ผมบอกว่าไม่เคยเล่นหรือเล่นไม่เป็นผมก็คือเล่นไม่เป็นจริงๆนะฮะเนี้ยตานี้ที่เล่นได้เพราะว่าเจอทีมดีนะครับนะไม่มีเลนไหนที่แบบว่าเขาเสียเลยนะเลนกลางก็เล่นดีนะครับอันเนี้ยก็จบไปแล้วนะผมนะสำหรับเกม Mobile Legends นะผมใน part ที่ 36 นี้นะผมนะ part นี้อาจจะไม่ค่อย entertain เท่าไหร่นะต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้นะฮะเพราะว่าตอนจังหวะพูดนี่ผมลิ้นพันบ่อยมากนะผมนะน่าจะมีการแก้ไขกันเยอะอันนี้ <laughs> แต่ยังไงก็ขอบคุณคนมากที่เข้ามารับชมกันจนจบนะผมแล้วต้องขอบคุณนะคนเข้ามากดไลค์กดแชร์พูดคุยกันด้วยนะครับผมนะที่เข้ามามีส่วนร่วมในช่องของเรานะครับแล้วต้องขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะผมนะสำหรับคนที่กดสมัครสมาชิกเข้ามานะผมนี่ต้องขอบคุณมากๆนะที่ยัง support ช่องนี้กันอยู่นะครับไม่มีจะฝากแล้วนะผมนะไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าคลิปหน้าเกมหน้าว่าจะเป็นเกมอะไรผมสวัสดีก็สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีผม